มา สามต่อ รอเลยล่ะ โทษทีนะมีขัดจังหวะนิดหน่อย ผมเอาแค่ พอดีพอดีพอ พอดีกับทีมดิ มา คู่รบเอาชนะปีศาจทองก่อน ปึ๊บ บรุม ตุ้มตุ้ม นี่คำสาบานของจักรพรรดิ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่มันยังไม่ให้กูใช้เลยเหรอโอ้โห โอ้โหโหโหโคตรขี้โกงจัด โอ้ มันค้างทุกคนมันค้าง โอเคเอาถ้ากูถึงเซียซูถ้าถึงเซียซูก็พอก่อนเอาไว้เป็นพานหน้า ปึ๊บ มาดิ หัวแตก ตีเฮีย ผมกัด ฟาดกลับจะด้านหลัง โคตรตึงโคตรเท่โคตรเหือโคตรอันตราย มันเลย หวังว่าคลิปนี้มันคงจะไม่ให้ผมผิดหวัง ตอนนี้อัดเกมเหมือนเดิมนะ อัดเกมอย่างเดียวดีกว่า ช่วงนี้ไม่อยากทำอะไรละ โอ๊ย ไอ้มึงไม่ตีกูสองครั้งเลยวะกูจะได้ตายสักที มึงไม่ตีสองครั้งไอ้เอ้ย โดนฟาดโป๊ะ โอ้ยเหนื่อย อันนี้เหนื่อยจริง มา โอ้ยพักผ่อนกูสักทีเฮ้ย ไกลไปหัวแล้วอันนี้น่าจะเซียนซูเป็นบอสแล้วล่ะ น่าจะบอสมาแล้วล่ะมาละ โอเค โฆษณานะฮะ เจอกัน เดี๋ยวผมขอเข้าบทก่อนนะ อ๋อเฮ้ยทำไมไม่ให้ค่าบทหรอวะ บางทีมันมีปัญหาค้างนิดหน่อย เก็บ อย่างที่บอก เราจะสะสางเรื่องต่างๆกันที่นี่ ตอนนี้ข้าไม่ได้ด้อยกว่าเจ้า แล้วท่าต่อสู้ใหม่ของข้าสุดยอดมากขอบอก ใช้เวลาเป็น เจ้าใช้เวลาเป็นฮีโร่ไม่นานนะ การศึกพิเศษแบบเร่งรัดงั้นเหรอ ข้าก็แค่หัวไวสำหรับที่สำนักของกีโบ ตอนนี้ข้าคือเบอร์หนึ่ง นางบอกว่าข้าเป็นคนเดียวที่คู่ควรที่จะต่อกรกับเจ้า ก็คงต้องไป part หน้าแล้วฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮโทน้องใหม่ โอเค โฆษณา ก่อนเราจะไปนะฮะ ก่อนเราจะไปนะฮะ ขอ เก็บเปิดคอลเลคชันก่อน เก็บรางวัลที่ เราสะสมชุดครบนะ นี่เห็นไหมชุดโคตรเยอะ มีสเฟียร์ด้วยนะ ป้าไม่ตายเหรอ ฉากหลังเขายังไม่มีด้วยแฮะ ก็คนต้องไปแล้วล่ะทุกคนก็ สำหรับ เข้าสู่วงจักรไดนาสตี้ โอเค ผมก็ต้องไปแล้วล่ะทุกคนก็เจอกัน part หน้านะครับ ไปละ see you again.